สวัสดีครับผม พบพ้อกัน ทักทายยามเช้าครับผม มาเบิ่งหนูครับ ก็หนูที่ดักไว้เมื่อวานครับ มื้อนี้มาเบิ่ง มาลุ้นนำกันนะครับเด้อ ว่าสิหมานบ่ นี่ก็ยังบ่ทันถึง 6 โมงนะครับ บรรยากาศยามเช้า น้ำหมอกลงนิดๆ ครับผม หมอกโคนัวนะครับ เป็นน้ำหมอกครับ บรรยากาศยามเช้าสดชื่นครับผม ขี้ตะเว็นกำลังขึ้น บ่วงดักหนู นี่อยู่สี่หลังเด้อครับ ว่าหนูมันลงกัดเข้าหลาย ก็เลยมาดักเบิ่ง ฝนก็บ่ตก พุ้นนะครับ น้ำหมอก น้ำหมอกลงเลยครับ หมอกโคนัว เป็นน้ำค้างเลยครับผม ไปครับ ไปเบิ่งหนูนำกัน ไปลุ้นนำกันครับผม ลุ้นนำกันครับผม คือมิดซีรีส์แท้เนาะพี่น้องเอ้ย มิดซีรี มิดซีรีพี่น้อง หัดบ่ถืก สองหลัง สามหลัง มิดซีรีเลย เหลือหลังเดียวเท่านั้นแหล้วบาดนี้ หนูบ่ออกบ่ ซีรีอยู่ เจออีกหลังหนึ่ง หลังนี้บ่ถืกแล้วครับ หมด บังบ่มีแล้ว โอ้ ดอกเอี้ยงงามขนาดครับ ดอกเอี้ยง บ่ถืกดอกครับผม วิธีเยอะนี่ก็ได้ ซีรีส์พี่น้องเอ้ย บ่ถืกดอก หาเก็บผัก บ่มีแล้ว หมดแล้ว หนูบ่มา ไปหาเก็บผักกินกับป่นกบก่อนพี่น้อง เก็บผักอีหินกับผักกระโตว่า กินกับป่น ผักอีหินครับผม ดูนะ เต็มน้ำเลย กำลังออกดอก พู้นน่ะ โอ้ย ยาวขนาด ยืดนำน้ำ อ้าว โอ้ย สวยเลย เอ๊ะ ยาวขนาดพี่น้องเอ้ย ผักอีหิน ฝนตกมันเลย น้ำขึ้นหลาย ยืดขึ้นนำน้ำเลย ออกดอก สิได้มาหว่านปุ๋ยอยู่พี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็พุ้นนะ ผักอีหินก็หลาย ทั้งผักอีหินทั้งหญ้า มันยืดนำน้ำครับผม มันบ่งามปานใดดอก ล้างผักก่อนพี่น้อง ผักกระโตว่า เอาแต่ใบ ใบต้นๆ ก็ที่แรกๆ มันเอาออกเบิดก่อน เอาแต่ยอดอ่อนๆ หลายขนาด เกิดนำไฮ่นานี่ อีหินก็คักพุ้นน่ะ อีหิน หลายขนาด เกิดเต็ม เกิดเต็มไฮ่นาอยู่ เอาแต่ยอดอ่อนๆ พี่น้อง แก่บ่เอาดอก ที่ก็แต่ลำยอดมัน กำลังออกดอกพี่น้องเอ้ย นี่ดอกมันกำลังออก ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วครับผม ล้างน้ำเรียบร้อย กลับบ้านแล้วครับบาดนี้ ตะเว็นก็ขึ้นแล้วครับพุ้น ตะเว็นขึ้นใกล้สิพ้นปลายไม้แล้ว บ่ได้หนูจ้อย กลับเมือกินป่นกบ กบก็หลายอยู่ครับ พุ้นน่ะ ผักไอ้กระโตว่าครับ เต็มน้ำอยู่ อยู่ใต้น้ำพุ้นครับ ใบเปื้อคือเปื้อเคียอยู่ บ่มีบัวครับ ผักกะโตว่ากำลังเกิดอยู่ใต้น้ำพุ้นครับผม สิได้กลับแล้วครับผม ฝากช่องนั่นนะครับเด้อ วิถีบ้านนา นาทมชาแนล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปครับผม สำหรับเช้านี้สิได้ลาไปส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ